BOOMERANG System ระบบที่จะช่วยให้คุณสำเร็จได้เร็วขึ้น วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของการ list รายชื่อ การ list รายชื่อเนี่ยก็อยู่ใน loop ของการทำงานห้าค้นหานะคะ เราได้เรียนการทำห้าค้นหาไปทั้งหมดหรือยังนะคะ ห้าค้นหาจะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ หัวข้อที่หนึ่งก็คือการตั้งเป้าหมาย เรื่องที่สองคือการ list รายชื่อ พอได้รายชื่อแล้วเราก็ทำการนัดหมาย นัดหมายแล้วเราก็ทำการสปอนเซอร์ค่ะ สปอนเซอร์ได้หรือไม่ได้กระบวนการติดตามก็จะตามมานะคะ ถ้าสปอนเซอร์ได้เราก็พาคนที่เราสปอนเซอร์ไปตั้งเป้าหมายต่อ เห็นไหมคะ การทำห้าค้นหาเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยเพียงแค่เราทำตาม loop ของการทำห้าค้นหาแค่นั้นเองนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการ list รายชื่อค่ะ แล้วทำไมเราจะต้อง list รายชื่อด้วยนะคะ การที่เรามีรายชื่อเนี่ยจะทำให้เราวิเคราะห์รายชื่อง่าย เมื่อได้รายชื่อมาแล้วก่อนที่เราจะทำการโทรนัด เราจะต้องมีการวิเคราะห์รายชื่อก่อนนะคะ ข้อที่สองเลยก็คือเพื่อป้องกันการลืมนะคะ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะเพื่อนๆ จำดีกว่าจด แต่ถ้ามันเยอะจนจำไม่หมด จดดีกว่าจำนะ เพราะมันจะทำให้เราไม่ลืมรายชื่อ ไม่มีการรายชื่อตกหล่นไปไหนเลยนะคะ แล้วที่สำคัญข้อที่สามก็คือ การที่เราจะมีรายชื่อเนี่ยค่ะ เราพบปะผู้คนตลอดเวลา เรามีเพื่อนใหม่เพิ่มตลอดเวลา เรามีคนรู้จักใหม่เพิ่มตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเรา list รายชื่อหรือจดรายชื่อออกมาเนี่ย รายชื่อเราจะเติมลงไปต่อเนื่องได้ตลอด รายชื่อเราจะไม่มีวันหมดเลยนะคะ คำที่บอกว่าไม่รู้จะไปชวนใคร เพื่อนหมดแล้วจะไม่เกิดขึ้นกับเรา ถ้าเรามีกระบวนการที่เรียกว่า list รายชื่อเกิดขึ้นนะคะสำหรับการจดรายชื่อนะคะ แนะนำว่าให้ทุกคนมีสมุดโน้ตในการใช้จดรายชื่อนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีมาก เพราะว่ารายชื่อเนี่ยคือวัตถุดิบในการทำธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนเลยนะคะ ธุรกิจอื่นเนี่ยนะคะในการทำธุรกิจวัตถุดิบที่ใช้ในการทำธุรกิจของเขาเนี่ยจะต้องลงทุนหมดเลย อย่างเช่นอ่าเปิดร้านกาแฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็ง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องชงกาแฟนะไม่ว่าจะเป็นแก้ว ไม่ว่าจะเป็นหลอด ทุกอย่างต้องลงทุนหมดเลย แต่สำหรับธุรกิจ King Herb และ Project Auto Run One Year ของเราเนี่ยรายชื่อคือวัตถุดิบที่ไม่ต้องลงทุนเลยนะคะ พวกเรารู้ไหมคะว่าสิ่งอื่นเนี่ย upline จะจัดหาให้พวกเราหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสื่อต่างๆนะคะ แต่สิ่งที่เราต้องมีเป็นของใครของมันเลยนะคะ อันนี้ไปยืมจากใครมาไม่ได้เด็ดขาดเลยก็คือรายชื่อนะคะ รายชื่อที่เราจะต้องหาเอง เพราะรายชื่อเนี่ยก็คือลูกทีมของเราในวันข้างหน้า เราจะไปหยิบยืมใครมาไม่ได้ เราจะไปขอใครมาไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องมีสมุดโน้ตไว้สำหรับจดรายชื่อของเราเองนะคะ เรามีสมุดโน้ตกันแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะไปชวนใครมาร่วมทำโปรเจกต์กับเรา มาร่วมทำธุรกิจกับเรานะคะ อ่า ดูแบบนี้เลยนะคะ คุณมีคนรอบตัวที่มีปัญหาแบบนี้ไหมนะคะ คนกลุ่มแรกค่ะ คนที่ทำอาชีพที่เจอปัญหาโควิด สิบเก้า เคยมีรายได้ดีๆ พอโควิดมารายได้ลดลง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ มีเพื่อนที่เป็นหนี้อยากหาเงินใช้หนี้ไหมคะ มีคนรู้จักที่ใกล้เกษียณ หรืออยากจะเกษียณ หรือ early ก่อนกำหนด แต่ว่าเกษียณแล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไรดีไหมคะ เรามีคนรู้จักที่ต้องส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่ หรือว่ายังต้องส่งเสียเลี้ยงดูลูก ลูกยังเรียนหนังสืออยู่ เรามีคนรู้จักที่เป็นคนไม่ชอบขายนะคะ แต่อยากมีรายได้เพิ่ม ชวนให้ทำอะไรเพิ่มไม่อยากทำเลย บอกไม่ชอบขาย ไม่ชอบขายอย่างเดียวเลย ถ้าเรามีคนรู้จัก ห้ากลุ่มนี้นะคะ เราชวนได้เลยค่ะ อ่า เรามาดูแหล่งที่มาที่ไปของรายชื่อกันนะคะ ว่าเราจะได้รายชื่อมาจากไหนบ้าง เพื่อนๆเราที่มีปัญหาห้ากลุ่มนั้นนะคะ หรืออาจจะไม่ใช่เพื่อนสนิทก็ได้ อาจจะเป็นคนที่เรารู้จักก็ได้นะคะ แหล่งรายชื่อของเราก็จะมาจากเพื่อน เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมบางคนยังติดต่อกันอยู่ นัดเจอกันทุกปีอยู่เลยนะคะ หรือแม้แต่เพื่อนสมัยมหาลัยก็ได้นะคะ คนรอบตัวค่ะ คนที่พบปะพูดคุยกันเป็นประจำ คนข้างบ้านนะคะ อ่า อ่า คนที่ทำงานนะคะ อย่างนี้ก็ได้ หรือคนที่มีเครดิตต่อกัน คนที่เราเคยช่วยเขา คนที่เขาเคยช่วยเราแบบนี้นะคะ ก็ชวนได้เหมือนกัน หรือจะเป็นคนกลุ่มที่สี่นะคะ ในกลุ่มของญาติค่ะ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ชวนได้หมดเลยนะคะ นี่ก็เป็นสี่แหล่งรายชื่อของเราที่เราจะหาได้นะคะ หรือคิดง่ายๆเลยค่ะวันนี้ ถ้าไม่รู้จะชวนใครนึกไม่ออกนะ นึกเลยค่ะ ถ้าลูกบวช ลูกแต่งงาน จะแจกซองใครบ้าง นั่นแหละค่ะ แหล่งรายชื่อของเรานะคะ หลังจากนั้นค่ะพอได้รายชื่อมาเราก็มาคัดเกรดนิดนึง วิเคราะห์ว่าจะชวนใครก่อน ชวนใครหลัง ชวนแบบไหนอะไรยังไงนะคะ พอได้รายชื่อมานะคะ เราก็เอามาใส่ในช่อง list รายชื่อเลย list ออกมาก็แยกเป็นชื่อแล้วก็อายุนะคะอ่าถ้ารู้อาชีพด้วยก็ใส่ลงมานะ เราจะได้รู้ ข้อจำกัดของแต่ละอาชีพนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของ ฐานะการเงินนะคะ การวิเคราะห์รายชื่อนะคะ ให้เราแบ่งเป็น หนึ่งคะแนนกับศูนย์คะแนนก็พอ ถ้าการเงินดีนะ ใช้จ่ายคล่องสะดวกพอที่จะลงทุนได้ก็หนึ่งไปเลย ถ้าการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ติดขัดมากเลย อยากทำธุรกิจนะ อยากทำโปรเจกต์กับเรานะ แต่ว่าแม้แต่จะใช้กินในแต่ละวันยังไม่มีอย่างเงี้ย เราก็ต้องให้ศูนย์ไปก่อนนะคะ ในเรื่องของความขยันก็เหมือนกัน เอ่อ นอกจากค้าขายแล้ว นอกจากทำงานประจำแล้ว เขาทำอะไรเพิ่มบ้าง นะคะ ในเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ ปัญหาสุขภาพเนี่ย คนที่มีปัญหาสุขภาพเราก็ให้ศูนย์ คนที่ไม่มีปัญหาสุขภาพไม่มีโรคประจำตัวเราก็ให้หนึ่ง นะคะ อ่า เพื่ออะไรคะ คนที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ย เราให้คะแนนแบบนี้เพื่อที่เราจะรู้ว่าเวลาเราจะไปชวนเขา เราชวนในเรื่องของการทำโปรเจกต์ Auto Run One Year หรือเราจะชวนชวนเขาในเรื่องของการเข้ามา ใช้สินค้าเป็น user ของเรา นะคะ ส่วนข้อต่อไปค่ะในเรื่องของการรักสุขภาพ เขารักสุขภาพไหม อ่า ซื้อ อาหารเสริมกินบำรุงสุขภาพเป็นประจำไหมนะคะ หรือว่าไม่กินอะไรเลยนะคะ กินแค่อาหารหลักอย่างเดียวเลย ข้าวสามมื้ออย่างเดียวเลย อย่างนี้ก็ให้คะแนนไปนะคะ แล้วรวมคะแนนนะคะ รวมคะแนนได้กี่คะแนน คนที่ได้คะแนนสูงสุดก็ให้เราโทรหาคนนั้นก่อน นะคะ อันนี้เพื่อเป็นการวิเคราะห์รายชื่อนะ ต่อไปก็มาถึงในเรื่องของ สี่แนวคิดก่อน list รายชื่อนะคะ อ่า เราจะคิดยังไงก่อนที่เราจะเขียนรายชื่อออกมา เราจะคิดยังไงดีก่อนที่เราจะ list ออกมาเรามาดูกันเลยนะคะ กฎข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ห้ามคิดแทนเด็ดขาด นะ รวยแล้วเขาไม่ทำหรอก ใครบอกคะว่าคนรวยแล้ว ไม่อยากได้เงินเพิ่ม ไม่มีใครการันตีได้นะคะ วันนี้นะคะเราจะเห็นนักธุรกิจที่รวยๆแล้วนะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เจ้าของ ซี พี นะ เจ้าของเซเว่นนะ ถ้าเราเป็นเจ้าของเซเว่นแต่ละสาขาเนี่ยมีสาขาหนึ่งแล้วเลยอยากมีสาขาที่สอง เห็นไหมคะ เออ เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นห้ามคิดแทนเด็ดขาด เขาไม่มีเงินหรอก เขาไม่ทำหรอก อ่ะ ให้เราคิดอย่างนี้นะ คนที่ไม่มีเงินยิ่งอยากมีรายได้ นะ อย่าคิดว่าเขาไม่มีเงินหรอก เขาไม่ ไม่ลงทุนหรอก เขาไม่มีเงินลงทุนหรอก เขาไม่ทำหรอก อย่างเงี้ย นะคะ ห้ามคิดแทนเด็ดขาด ลูกยังเล็ก เขาไม่ทำหรอกเขาไม่มีเวลาหรอกเพราะว่าเขาต้องดูแลลูกลูกยังเล็กอยู่ คนที่ลูกยังเล็กเนี่ยนะคะสิ่งที่เขาต้องการเลยนะเขาต้องการความมั่นคงให้กับลูกนะเขายังต้องส่งเสียเลี้ยงดูลูกเรียนในวันข้างหน้า คนที่มีลูกยังเล็กเนี่ยค่ะยิ่งต้องการความมั่นคงในชีวิตมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นห้ามคิดแทนเขานะว่าลูกเล็กเขาไม่ทำหรอก ไม่มีเวลายุ่งเนี่ยคนที่ไม่มีเวลาคนที่ยุ่งสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะเขาอยากมีเวลาค่ะเขาอยากพักผ่อนค่ะเขาอยากได้ไปเที่ยวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอคนไม่มีเวลาคนที่ยุ่งเนี่ยอย่าคิดนะว่าเขาทำงานเยอะมากเลยกลับบ้านดึกมากเลยเนี่ยทำหลายอย่างมากเลยเขาไม่ทำหรอก นะคนกลุ่มที่ไม่มีเวลาเป็นคนที่อยากมีเวลาเพิ่มแน่นอนนะคะ พูดไม่เก่ง เขาเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดกับใครอ่ะไม่เคยเห็นคุยกับใครเลยสงสัยเขาจะไม่ทำหรอกบางครั้งคนพูดไม่เก่งนะคะอาจจะเป็นคนที่อยากพัฒนาตัวเองก็ได้อาจจะเป็นคนที่อยากพูดเก่งก็ได้ พวกเราต้องคิดอย่างนี้นะคะว่าคนที่ทำธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่คนที่พูดเก่ง คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่พูดเก่งนะคะคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่พูดเรื่องที่เขาทำอยู่ให้คนอื่นเข้าใจได้ นะคะไม่ใช่คนพูดเก่งเด็ดขาดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ รายชื่อที่เราเขียนออกมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไปชวนเขาทุกคนนะรายชื่อที่เรา list ออกมาไม่ได้หมายความว่าเราจะไปชวนทุกคนตอนที่เรา list รายชื่ออะค่ะเพื่อนไม่รู้หรอกเพื่อนไม่ด่านะคะตอนที่ list รายชื่อเพื่อนไม่โมโหด้วย นะเพราะฉะนั้นตอนที่ list รายชื่อเนี่ย list ออกมาก่อนนะเพื่อนยังไม่รู้ตัวนะคะไม่ต้องกลัวเพื่อนด่าเด็ดขาดเลยตอน list รายชื่อนะ เพราะฉะนั้นห้ามคิดแทนเด็ดขาดนะคะกฎข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองค่ะเราไปให้ไม่ใช่ไปเอา วันนี้เราลองคิดดูนะคะเราจะชวนเพื่อนมาทำโปรเจกต์ Auto Run One Year ถ้าเพื่อนทำโปรเจกต์ Auto Run One Year แล้วปัจจุบันนี้ชีวิตเพื่อนเนี่ยลำบากนะคะเพื่อนมาทำโปรเจกต์ Auto Run One Year กับเราภายในหนึ่งปีแล้วเพื่อนมีรายได้เดือนละแสนแปดเนี่ยให้เราคิดดีๆนะคะว่าวันนี้ครอบครัวของใครสบายครอบครัวเพื่อนเราไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะลองคิดดูนะสิ่งที่เรากำลังจะไปบอกเขาคือเราเอาความสบายในอนาคตของครอบครัวเขาไปให้เขาในวันข้างหน้านะ เราไม่ได้ไปเอาอะไรจากเพื่อนเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราจะ list รายชื่อนะเราจะต้องคิดให้ดีว่าสิ่งที่เราจะเอาไปนำเสนอกับเพื่อนสิ่งที่เราจะไปชวนเพื่อนเนี่ยคือเรากำลังไปให้ไม่ใช่ไปเอา เพื่อนบางคนมีเงินเยอะอยู่แล้วนะคะแต่ว่าไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะเพราะ รายได้ที่เขาหาได้ปัจจุบันอาจจะเป็นรายได้จาก ทำงานประจำเสร็จแล้วก็ทำ โอ ที ต่อเสร็จแล้วก็หาของไปขาย รายได้ทุกอย่างเนี่ยมาจากเพื่อนเราคนเดียวเลยสาเหตุของรายได้คือเพื่อนเรา ถ้าวันข้างหน้าเพื่อนเราไม่อยู่ รายได้ตรงนี้ค่ะที่เขาใช้เลี้ยงดูครอบครัวดูแลครอบครัวก็จะหายไปด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราไปชวนเพื่อนเรานะ ก็คือเราไปให้ ไม่ใช่ไปเอา ก่อนลิสต์รายชื่อ เราต้องคิดแบบนี้ให้ได้ก่อนนะคะว่าเราไม่ได้ไปเอาจากเพื่อน เราเอาไปให้ต่างหาก เวลาเราลิสต์รายชื่อนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดมากว่า อุ๊ยไปชวนเขาแล้วเขียนออกมาแล้วเราจะไปชวนเขาเหมือนเราไปเอาอะไรจากเขาเลย เลิกคิดเลยนะคะ ข้อที่สามค่ะ ธรรมชาติของธุรกิจ วันนี้เราต้องเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจเครือข่ายของเราด้วยนะคะว่า ธรรมชาติของธุรกิจเนี่ย ชวนไม่มา มาไม่ฟัง ฟังไม่สมัคร สมัครไม่ทำ ทำไม่ทนนะคะ นี่คือธรรมชาติของธุรกิจเราเลยนะคะ แต่ว่า แล้วถ้าเราเจอธรรมชาติของธุรกิจแบบนั้น เราเสียหายอะไรไหมคะ เราแทบจะไม่เสียหายอะไรเลยนะคะ ธุรกิจอื่นก็มีปัญหาเหมือนๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจว่าการทำธุรกิจเนี่ยจะมีปัญหาเหมือนกัน ไม่ว่าจะธุรกิจไหนก็แล้วแต่นะคะ อ่า เป็นไปได้ไหมคะที่เราเปิดร้านขายข้าวขึ้นมา คนที่เดินผ่านหน้าร้านเราทุกคนจะต้องแวะมากินข้าวร้านเรา เราเปิดร้านขายเสื้อผ้าขึ้นมา คนที่เดินผ่านหน้าร้านเสื้อผ้าของเราจะแวะเข้ามาซื้อเสื้อผ้าของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของธุรกิจ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะตัดสินใจซื้อสินค้าของเราหรือทำธุรกิจร่วมกันกับเรา ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจนี้นะคะ เราจะไม่มีปัญหาเลยในเรื่องของการลิสต์รายชื่อ แล้วที่สำคัญธุรกิจเราเนี่ยเสียหายน้อยมาก เพราะอะไรคะ เพราะว่าถ้าเราทำไม่สำเร็จเราก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะทำโปรเจกต์ Auto Run One Year ทำธุรกิจ King Herb นะคะ ลงทุนครั้งเดียว เก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะคะ บางธุรกิจบางประเภทนะคะ อย่างเช่นเราขายเสื้อผ้า ถ้าเราขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ วันนี้เราซื้อแฟชั่นเซตนี้มา อีกสามเดือนแฟชั่นเปลี่ยนแล้วนะคะ เสื้อผ้าที่เราขายอยู่ณปัจจุบันเนี่ย อีกสามเดือนไม่ไม่ฮิตแล้ว ไม่มีคนอยากซื้อแล้วนะคะ หรือแย่ไปกันใหญ่ ถ้าเกิดเราทำธุรกิจประเภทอาหารนะคะ เน่าเสียได้เนี่ย ขายไม่ทันนะคะ ขาดทุน เจ๊ง ก็มีนะ แต่ถ้าเราทำโปรเจกต์ Auto Run One Year นะคะ เราจะไม่มีคำว่าเจ๊ง ไม่มีคำว่าขาดทุนเด็ดขาดเลยนะคะ อ่า ข้อต่อมานะคะ วันนี้ไม่ใช่ วันหน้าไม่แน่ วันนี้เราชวนเพื่อนนะคะ เพื่อนอาจจะยังไม่มีปัญหาอะไร ใช้ชีวิตสบายอยู่ แต่วันหน้านะคะ เพื่อนอาจจะตกงาน เพื่อนอาจจะมีลูก มีภาระเพิ่ม วันนี้เขาไม่ทำเพราะภาระเขาน้อย แต่วันหน้าภาระเขาเพิ่ม แล้วเรายังทำอยู่เนี่ยนะคะ วันหน้าเขาอาจจะมาเป็น partner ร่วมทำธุรกิจกับเราก็ได้นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ วันนี้เวลาเราเจอคำปฏิเสธแล้วเราคิดยังไง ถ้าหากว่าเราเนี่ยคิดกับเพื่อนว่าเราไปให้ไม่ได้ไปเอา ถ้าเพื่อนปฏิเสธมาเราก็จะรู้สึกว่าไม่เป็นไรวันนี้เพื่อนไม่พร้อม เดี๋ยวถ้าวันหน้าเพื่อนพร้อมเพื่อนก็จะทำกับเรา วันนี้เพื่อนไม่มีภาระ ถ้าวันหน้าเพื่อนมีภาระเพื่อนก็จะทำกับเรา ลองคิดง่ายๆนะคะ ถ้าเราเอาเงิน ห้าพัน ไปให้เพื่อน และเพื่อนบอกว่าเพื่อนยังไม่พร้อมรับ เราจะมานั่งเสียใจไหมคะ เราไม่มีทางเสียใจเด็ดขาดเลย เพราะเรารู้สึกว่าเรากำลังเอาไปให้เพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนไม่อยากได้ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหน้าเพื่อนเดือดร้อน เพื่อนก็จะรับน้ำใจจากเราเองนะคะ มาดูนะคะว่าถ้าเราทำ Auto Run One Year Project แล้วเนี่ย คำปฏิเสธจะมีมูลค่าขนาดไหนนะคะ การที่เราจะทำโปรเจกต์ Auto Run One Year ได้สำเร็จ แปลว่าเราจะต้องมีรายได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ ถ้าเราหาตามหาร้อยคำปฏิเสธนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ย ก็คือ สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อปี มีใครที่คิดว่าพอทำโปรเจกต์ Auto Run One Year แล้ว ได้ครบปีหนึ่งแล้วจะไม่อยู่ใช้เงินบ้างไหมคะ ใครคิดว่าจะเสียชีวิต หลังจากที่ run auto แล้วไหม ไม่มีนะ เราจะมีชีวิตอยู่ยาวๆไปเลยนะคะ รายได้ สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อปีเนี่ย ลองคำนวณดูนะว่าถ้าเราอยู่ต่อไปอีกสัก ยี่สิบ ปี เราจะมีรายได้รวมเท่าไหร่ รายได้รวมนะคะ สี่สิบสาม ล้านเลยนะคะ เราเอา สี่สิบสาม ล้านขึ้นก่อนเลยค่ะ แล้วมาหารด้วยร้อยคำปฏิเสธ รู้ไหมคะว่า หนึ่งคำปฏิเสธของเราอะเท่ากับ สี่แสนสามหมื่น บาท ถ้ามีคนปฏิเสธเราหนึ่งคนนะคะ ให้เราคิดไว้เลยนะว่าคนปฏิเสธหนึ่งคนนี้ วันนี้ไม่ใช่ วันหน้าไม่แน่ วันนี้ไม่ทำ วันหน้าไม่แน่ สี่แสนสาม ต่อหนึ่งคำปฏิเสธที่เขาไม่เอาในวันนี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าวันหน้าเขาจะไม่ ไม่เอา วันนี้เรามีเงิน สี่แสนสาม รออยู่แล้วคิดไว้เลย เพียงแต่ยังกดออกมาใช้ไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ เราเจอหนึ่งคำปฏิเสธเพื่อตามหาหนึ่งคำตอบรับนะคะ เราดูนะคะว่ามีกี่คนนะคะที่ประสบความสำเร็จหลังจากที่โดนปฏิเสธมาไม่รู้กี่ร้อยครั้งนะ อย่างผู้พันแซนเดอร์สนะคะ เจ้าของตำนานไก่ เค เอฟ ซี ของเรานะคะ ล้มเหลวมาทั้งชีวิตเลยนะคะ แล้วมาทำสูตรไก่ทอดขึ้นมาขาย หลังจากนั้นสูตรของเขาดีมากอร่อยมากนะคะ แต่เขาต้องการที่จะขยายแฟรนไชส์ เขาไปนำเสนอการขยายแฟรนไชส์เนี่ยกับนักลงทุนเนี่ยนะคะ ถึง หนึ่งพันสิบ ครั้ง หนึ่งพัน กับ สิบ ครั้งนะคะ หนึ่งพันเก้า ครั้งเนี่ยเขาถูกปฏิเสธ แล้ว มีคนคนยอมรับเขาเนี่ยครั้งที่ หนึ่งพันสิบ ทำให้เรามีไก่ เค เอฟ ซี กินมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะทุกคน ถ้าผู้พันเซนเดอร์สนะคะท้อไปตั้งแต่ ครั้งที่สิบหรือครั้งที่ยี่สิบวันนี้เราก็คงไม่รู้จัก เค เอฟ ซี กันแล้วนะ นะคะแล้วเราล่ะคะ ถูกปฏิเสธจากเพื่อน กี่ครั้งแล้ว นะคะ เจ เค Rowling ค่ะ ถ้าหากว่า เจ เค Rowling ท้อแท้จากการถูกปฏิเสธเราก็คงไม่ได้อ่าน แฮร์รี่พอตเตอร์นะ เจ เค Rowling เนี่ยเอา ต้นฉบับ แฮร์รี่พอตเตอร์ไปเสนอสำนักพิมพ์ หลายครั้งนะคะเป็น สิบยี่สิบ ครั้งเลยแล้วก็ถูกปฏิเสธนะหลังจากถูกปฏิเสธแล้ว เจ เค Rowling ไม่ท้อนะคะก็หาสำนักพิมพ์ต่อไปหาสำนักพิมพ์ต่อไป เพราะ เจ เค Rowling ไม่ท้อเราเลยมี แฮร์รี่พอตเตอร์ ให้อ่านแล้ว เจ เค Rowling ก็ประสบความสำเร็จมีรายได้เป็นพันล้านในวันนี้เพราะว่าไม่ท้อกับคำปฏิเสธนั่นเอง นะคะ กฎข้อที่สี่ค่ะเราต้องทำงานตามค่าสถิติ นะคะสถิติคืออะไรคะเราลิสต์รายชื่อออกมาค่ะแล้วคัดเกรดแบ่งเกรดออกมานะคะเราโทรนัดยี่สิบจากรายชื่อที่เรามีนะคะจะมีเพื่อนรับนัดเราเนี่ย แค่เจ็ดคนเองนะนัดให้เราเข้าไปคุยอะค่ะแค่เจ็ดคนเอง แล้วจากเจ็ดคนเนี่ยค่ะที่บอกว่าไหนลองมาคุยโปรเจกต์ให้ฟังหน่อยสิเนี่ยจะตอบรับแล้วก็ร่วมโปรเจกต์กับเราแค่สองคน นะคะเห็นไหมคะถ้าเราทำตามค่าสถิติเนี่ยเราจะไม่เครียดเลยยี่สิบ เจ็ด สอง ยี่สิบ เจ็ด สอง ยี่สิบ เจ็ด สองเราจะไม่เครียดเลยเพราะเรารู้ค่ะว่ายี่สิบรายชื่อที่เรามีจะมีคนร่วมทำโปรเจกต์กับเราเพียงแค่สองคนแค่นั้นเอง อ่า ให้ดูค่าสถิติแบบนี้คิดง่ายๆแบบนี้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆเคย เล่นไพ่ไหมคะ ไพ่หนึ่งสำรับเนี่ยค่ะมีห้าสิบสองใบ ห้าสิบสองใบก็จะมี ไพ่หนึ่งชุดเนี่ยหนึ่งเลขเนี่ยค่ะจะมีสี่ใบ นะคะถ้ามีสี่ใบสมมุติว่าวันนี้เราจะจั่วไพ่เพื่อหาคิงไพ่สำรับเนี่ยจะมีคิงแค่สี่ใบค่ะ เราจั่วไปเลยค่ะจั่วขึ้นมาใบแรกอาจจะเป็นสอง ใบที่สองอาจจะเป็นห้าใบที่สามอาจจะเป็นเจ็ด เราจั่วจั่วจั่วไปเลยค่ะ จั่วไปกี่ครั้งก็แล้วแต่บางคนโชคดีนะคะ บางคนโชคดีสี่ใบแรกก็เจอคิงเลยก็มี นะคะแต่บางคนโชคร้ายค่ะจั่วไปถึงสี่สิบแปดใบ ใบที่สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองถึงจะเจอคิงสี่ใบติดกัน นะคะหรือไม่แน่ตามสถิติปกติแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะเจอเลขอื่นไปก่อนเจอเลขอื่นเลขอื่นไปก่อนห้าใบสิบใบห้าใบสิบใบแล้วก็จะมาเจอคิง จั่วไปอีกค่ะสิบห้าใบยี่สิบใบไปเจอคิง อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะการที่เราทำงานตามค่าสถิติเนี่ยให้คิดหลักการเหมือนเราจั่วไพ่ เราตามหาคิงนะคะถ้าเราจั่วขึ้นมานะเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เราจะมานั่งเครียดไหมคะทำไมมันไม่ใช่คิงวะทำไมมันไม่ใช่คิงวะ เราจะเครียดทำไมคะถ้าไม่ใช่คิงเราก็แค่ทิ้งไปจั่วใบใหม่ขึ้นมา ไม่ใช่คิงอีกเราก็ทิ้งไปจั่วใบใหม่ขึ้นมาถ้าเราทำงานตามค่าสถิติเราจะไม่มีความเครียดเลยเพราะเรารู้ว่า เราจะเจอแน่นอนนะคะ มาดูนะคะโปรเจกต์ Auto Run One Year เนี่ยเราจะต้องทำยังไง นะทำแค่สามเริ่มต้นเห็นไหมคะสมัครสมาชิกเลือกแพ็กเกจการลงทุนแล้วก็แนะนำเพื่อนสองคนทำโปรเจกต์ร่วมกันกับเรา นะคะ ทีนี้ค่ะพอเราแนะนำเพื่อนสองคนการที่เราจะได้เพื่อนสองคนมาทำโปรเจกต์ร่วมกันกับเราตรงนี้ค่ะ เพื่อนสองคนตรงนี้เราจะได้มาจากไหน ก็ได้มาจาก loop ของการทำห้าค้นหาไงคะ ตั้งเป้าหมาย list รายชื่อโทรนัดเห็นไหมคะพอ list รายชื่อเสร็จโทรนัดจะมีคนรับนัดเจ็ดคนเจ็ดคนที่เราเข้าไปสปอนเซอร์ก็จะมีตอบรับเราสองคนเราก็จะได้เพื่อนสองคนมาทำโปรเจกต์ร่วมกันกับเราแล้ว เห็นไหมคะหลังจากนั้นเราพาเพื่อนสองคนของเราตรงนี้ทำอะไรคะ ทำ loop ห้าค้นหาเลยค่ะตั้งเป้าหมาย list รายชื่อนัดหมาย นะคะสปอนเซอร์แล้วก็ติดตาม เห็นไหมคะเพื่อนสองคนทำ loop เดียวกันกับเราเขาก็จะเกิด นี่พาเพื่อนพาพาเพื่อนสองคนของเราตรงนี้นะทำยี่สิบเจ็ดสองยี่สิบเจ็ดสองเหมือนกัน นะคะหลังจากนั้นทำอะไรอีกก็พาคนนี้ค่ะ พาคนนี้กับคนนี้แล้วก็คนนี้คนนี้ทำยี่สิบเจ็ดสองยี่สิบเจ็ดสองเห็นไหมเขาก็จะได้ยี่สิบเจ็ดแล้วเขาก็จะได้มาสองยี่สิบเจ็ดแล้วเขาก็จะได้มาสอง เห็นไหมคะทุกคนทุกคนตามทำตามค่าสถิติ ยี่สิบเจ็ด สอง ยี่สิบเจ็ด สองแบบนี้ค่ะลงไปเรื่อยๆเลย โปรเจกต์เราจะสำเร็จง่ายมากเราจะไม่ต้องมานั่งคิดเลยนะว่าเราจะไปหาใครเราจะไปชวนใครเพื่อนเราอยู่ตรงไหนไม่ต้องคิดเลยนะคะ แค่วันนี้คุณ list รายชื่อออกมาค่ะ อ่ามาดูนะคะโปรเจกต์ของเราดูนะถ้าเราลงทุนหนึ่งรหัสเห็นไหมคะถ้าเราลงทุนหนึ่งรหัสใช้เวลาทำหนึ่งปีตามโปรเจกต์นะเราก็ทำแบบนี้เลยยี่สิบเจ็ดสองเราได้ทีมงานมาเราก็พาทีมงานทำ เห็นไหม อ่าเนี่ยค่ะ เราได้ทีมงานมาเราก็พาทีมงานทำยี่สิบเจ็ดสองเขาก็จะเกิดสองคนของเขาออกมา ทำแบบนี้ค่ะกับทุกคนครบหนึ่งปีนะเราจะมีรายได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือน สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อปี แต่ถ้าเราลงทุนแบบสามรหัสนะเราทำรหัสที่สองของเราก่อน นะปีแรกทำรหัสที่สองก่อนทำอะไรคะทำลูปห้าค้นหาค่ะ แล้วก็ list รายชื่อทำตามสถิติทุกอย่างเลยนะยี่สิบเจ็ด สอง ยี่สิบเจ็ด สองเห็นไหมเราก็จะได้สองคนออกมาตรงนี้แล้วก็ทำปีที่หนึ่งทำโปรเจกต์รหัสที่สองให้ได้แสนแปด ปีที่สองมาเริ่มทำรหัสที่สามค่ะทำอะไรคะ ทำห้าค้นหาแล้วก็ทำตามสถิติยี่สิบเจ็ด สองเนี่ยค่ะ ปีที่สองเราก็จะมาแตกสายงานรหัสที่สามของเราตรงนี้นะคะ พอสิ้นปีที่สองเราจะมีรายได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทในรหัสที่สอง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทในรหัสที่สาม แล้วเราก็จะได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทจากรหัสที่สี่เห็น เอ้ย จากรหัสที่ที่หนึ่งเห็นไหมคะ โดยที่เราไม่ต้องทำ ลงสามรหัสใช้เวลาทำแค่สองปี เราจะมีรายได้ ห้าแสนสี่ ต่อเดือน หกล้านสี่ต่อปี เห็นไหมคะทุกคน แต่ถ้าเราลงทุนโปรเจกต์แบบเจ็ดรหัสนะคะ ธุรกิจขนาดใหญ่เหมือนกันค่ะ ปีที่หนึ่งเราทำรหัสที่สี่นะคะ ยี่สิบเจ็ดสอง ยี่สิบเจ็ดสอง แบบนี้เลย ปีที่หนึ่งรหัสที่สี่ได้แสนแปด ปีที่สองก็ขยับมาทำอีกค่ะ ปีที่สองก็มาทำยี่สิบเจ็ดสองเหมือนกัน แล้วก็พาทีมงานเราทำเหมือนกันเลย นะ ก็ได้แสนแปดเพิ่ม ปีที่สามค่ะ ก็มาทำรหัสที่ห้า อ่ะ รหัสที่หก ปีที่สี่ก็มาทำรหัสที่เจ็ด เห็นไหมคะ เราก็จะมีรายได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทคูณสี่รหัสข้างล่าง แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะ ถ้าเราลงแบบเจ็ดรหัสเนี่ย เราก็จะได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท คูณสาม ในรหัสที่หนึ่งและสองและสามข้างบน ใช้เวลาทำเพียงแค่สี่ปี อย่าลืมนะทุกคนพากันทำตามสถิติเท่านั้นนะคะ ยี่สิบเจ็ดสอง ยี่สิบเจ็ดสอง แต่ถ้าเราลงแบบ วี ไอ พี เห็นไหมคะ เหมือนกันเลย ทำเจ็ดรหัสข้างล่าง ใช้เวลาเจ็ดปี เจ็ดรหัสข้างล่างใช้เวลาเจ็ดปีแค่นี้นะคะ เราก็จะมีรายได้เจ็ดปี คูณเจ็ดรหัส เห็นไหมคะ คูณแสนแปด ทุกคนทำเหมือนกันค่ะ ทำตามสถิติ ยี่สิบเจ็ดสอง เหมือนกัน เพื่อตามหาสองคนของเขา นะคะ แล้วเราก็จะได้เจ็ดรหัสข้างบนเนี่ยค่ะ ฟรี แสนแปดคูณเจ็ดรหัสข้างบนฟรี โดยที่เราไม่ต้องลงมือทำ ทำแค่เจ็ดรหัสข้างล่าง เจ็ดรหัสข้างบนเราได้ฟรีเลย นี่คือข้อดีของโปรเจกต์ Auto Run One Year นะคะ สำหรับวันนี้นะคะทุกคน การลิสต์รายชื่อไม่ต้องคิดมาก มีการทำงานตามค่าสถิตินะคะ มีการ เช็คฟอร์มนะคะ อยู่ที่เราเท่านั้นนะคะ การจะจดรายชื่อออกมาไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ยากแค่ไหนอยู่ที่เราอยากแค่ไหน เราอยากน้อย ความยากก็จะมาก ถ้าเราอยากมาก ความยากก็จะน้อย แต่ถ้าเริ่มจากการตั้งเป้าหมายมาสู่การลิสต์รายชื่อกระบวนการต่อไปทำงานไม่ยากเลย สำหรับวันนี้เชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการที่คิดว่าจะไปชวนใครดีในครั้งนี้นะคะ BOOMERANG System ระบบที่จะช่วยให้คุณสำเร็จได้เร็วขึ้น